คือเพื่อนๆเบื่อกันไหมฮะกับการที่ต้องทาครีมหลายๆตัวนะครับ วันนี้คอปเลยมีเคล็ดลับดีๆก่อนนอนอย่างตอนนี้มาเลยมาบอกทุกๆคนนั่นก็คือครีมกระปุกนี้นั่นเอง ครีม วี ทู นะครับเป็นครีมที่คอปใช้มา สองสาม วันแล้ว คือตอนแรกอะครับคอปจะบอกว่าคอปอะเป็นผดผดทั่วหน้าเลยไม่รู้ว่าเป็นจากการที่ที่นอนหรือเปล่า เพราะว่าแบบว่าไปส่งร้านซักผ้ามาแล้วมันแบบเขาเปลี่ยนน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วมันแบบเกิดผดอะเกิดเกิดผดขึ้นบริเวณใบหน้าอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยเอาครีมกระปุกเนี้ยมาใช้นะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทาไปพร้อมๆกันเลยนั่นก็คือครีม วี ทู นั่นเองนะครับ วิธีการทานะครับเขาก็นี่เลยทาไปเลยเยอะๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแบบ ว่าแบบว่าจะเปลือง แล้วก็ถูถูวนๆทาไปเลยครับทั่วหน้าเลยครับ ตัวกระปุกนี้นะครับขอบจะพูดสรรพคุณของเขาไปด้วยในตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับจะช่วยกู้หน้านะครับ ที่เราเป็นสิวผิวแบบไม่สม่ำเสมอนะครับ ตอนแรกนะครับเขาก็รู้สึกว่า เออแบบเราทาครีมลดสิวหรือแบบว่าไปหาหมอดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ แนะนำว่าแบบเอ้ยเอาลองเอาลองเอาครีมแบบ sleeping mask ตัวเนี้ยไปลองก่อนแบบเป็น sleeping cream อะฮะที่แบบว่าช่วยกู้หน้าที่แบบเป็นสิวหรือว่าผิวที่แบบว่าไม่ไม่ไม่โอเคอะครับ ให้มันแบบให้มันรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็แบบไม่เชื่อ เราก็เลยลอง ลองลองเอาตัว วี ทู เนี่ยนะครับ มาลองใช้ แค่คืนเดียวครับ ก็พอตื่นเช้าขึ้นมา ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือหน้าชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็พวกสิวผดๆอะครับ มันแห้งลง แล้วก็ทำให้แบบให้พวกรอยดำๆนะคะที่ที่เราเคยเป็นนะครับ มันจางลงไปด้วย และที่สำคัญหน้าขาวใสขึ้นมากนะครับ ตอนนี้นะครับใช้มา สองถึงสาม คืนแล้วนะครับ แล้วก็คืนนี้เข้าคืนที่สี่แล้ว ผลลัพธ์ยังดีขนาดนี้นะครับคอปก็เลยอยากจะบอกต่อกับทุกๆคนนะครับ ว่าควรไปตามควรไปซื้อควร ควรที่จะมีอยู่ติดตัวกันแล้วนะครับ แค่กระปุกเดียวเท่านั้นไม่ต้องมีครีมมากมาย หลายกระปุกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แค่กระปุกเดียวก็ทำให้ผิวของคุณดีมากแน่นอนครับ
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า